ค่ะ ทักทายกันนะคะ วันเสาร์นะคะเพื่อนๆ อยู่นี่นะคะ ออกกำลังกายฮึบๆด้วยพี่น้อง สวยไหมคะ เน็ตป่าเก้นนะคะ บรรยากาศดีมากพี่ฟอนเซโหลหน่อยสิ เออ บรรยากาศดีมากนะคะพากันออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ ออกมาตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ อ่าที่นั่งนะคะเนี่ยที่นั่งเล่นนะคะ
คนจะมาบ้างนะจะไปหาที่
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่มีอะไรได้ขวดอีกแล้ว ได้ได้ขวดอีกแล้วเรา เป็นโคโรนาหรือเปล่าเนี่ย เออ สองบาทเลยนะคะสองคนเลยนะคะ สองบาทนะคะสองบาทสองบาทสองคนโคเนอร์นะคะประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆนี่นะคะสวยบอ น้ำทะเลนะคะ โทรศัพท์ตกน้ำทะเลเนาะ <laughs> เสียงขวดก็พี่น้อง เก็บขวดไปด้วยนะคะ เก็บขวดไปด้วยนะคะ ได้ทั้งสองคนเลยนะคะ ได้ตั้งเจ็ดบาทนะคะ เอาเอาไปด้วยนะคะขวดเนี่ย ดูที่พี่น้อง เห็นยังเอาเบิร์ดพี่น้องอยู่แบบสบายสบาย สบายสบายนะคะออกกำลังกายแต่เจ็ดโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ หาเพื่อนมีเพื่อนออกกำลังกายแล้วนะคะ น้ำงามบ่พี่น้อง งามบ่คะ ตรงนี้นะคะเดินมาแต่มอดนะคะ ลิเกนนะคะเดินแต่ลิเกนนะคะมาแต่มอดนะคะไกลบ่พี่น้อง เดินมาไกลหักบ่นอนสองบาทซื้อกูก็สิเอาหามึง <laughs> เหม็นกูขิวเบียร์ <laughs> ขิวเบียร์พี่น้องขิวเบียร์ก็สิเอาไปค่อยเดินไปด้วยไปซ่อมแห้งอยู่ปุ่นเฮา ปรากฏว่ามือหลังจะเอากระเป๋าหน่อยมานํพี่น้องเก็บขวด
เอาเอาถุงเอา
มาพี่พรขอบคุณมากโอ้พี่พี่สาวนี่ดีมากเลยนะคะเอากระเป๋าเอามาด้วยทุกครั้งเลย โอ้ขอบคุณพี่พร เดี๋ยวได้เก็บขวดมาขายด้วยนะคะ
มันถือ มันยัด มันยัดใส่ถุงใส่ถังมันเหม็น
เออดีดีดีพร เห็นพี่พรครั้งก่อนพี่พรก็ให้ถุงหนูโอ้ดีมากเลยนะคะได้ถุงเก็บขวดไปด้วยนะคะพี่น้อง เบิ้งเบิ้งพี่น้องเอาโทรศัพท์พี่พรด่ะ มาหา ออกกำลังกายเก็บขวดไปขายพร้อมพี่น้อง <laughs> หาเงินตั๋วเครื่องบินกันพี่น้อง ใส่บดโคนน้ำสิได้ยิติ <laughs> โอ้ย บดโคนน้ำสิได้ยิติพี่น้อง ดูนะคะ เดินเดินเดิน
หกร้อยห้าสิบเก้าแล้ว
โอ้ยเดินได้หลายแล้วพี่น้องได้หกพันกว่าแล้ว เดินเดินนะคะ หาเก็บขวดไปน้ำหนทาง หาเหรียญหาคุยออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เน็ตปากเก้นนะคะ วิ่งวิ่งวิ่งเดินเดินเดินมาจากลิเกนะคะเพื่อนๆเดินไปเดินมาได้ขวดใบหนึ่ง <laughs> เดินไปเดินมาได้ขวดสองคน <laughs> พี่น้องเอ้ยได้ขวดเจ็ดบาทแล้วพี่น้องเดินจนเมื่อยจนลา เสียขวดไปขาย เสียขวดไปขายซื้อน้ำโคกพี่น้อง เบิ้ง อยู่ประหยัดทำไดพี่น้องมันอยู่ประหยัดทำได ต้องอยู่ให้ได้นะคะต้องอยู่ให้เป็นนะคะที่ตั้งประเทศนี้พี่น้อง อยากกินก็ซื้อกินอยากประหยัดก็ประหยัด <laughs> บ่มีก็ประหยัดมีก็ซื้อกิน อย่าคิดอะไรมาก สงครามโควิดเข้ามาเยอะแล้วนะคะ ฮึบฮึบฮึบ เดินไปเดินมาได้ห้าพันอ่ะตรงนี้ไปห้างนี้ใช่ไหมพี่บอลอ๋อใช่ใช่ ที่ที่เราไปเมื่อวานไหนพี่บอล อันนี้เน็ตปากเก้นนะพี่น้องงามงามมึง พี่น้องเดินไปเดินมา อือ ฟัง
ที่เห็นในในถังที่เขาทิ้งขวดอะ
ไหน
มีกระป๋องอย่างเงี้ย
เออที่ไหน
ที่บ้านเราว่าอายคน
เออ โอ้ที่บ้านเราเดี๋ยวหนูจะไปเอาอยู่ข้างนั้น หนูไม่อายหรอก หนูหนูได้เก็บมีขวดมีเพื่อนกันมีเพื่อนไปขายไง เราก็ขายไปด้วยไงอาย เขาก็รู้อยู่ว่าเราก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ขอทาน <laughs> เราก็มีบ้านเรา
เขาจะว่าเขาเอามาทิ้งนี่ไปคุยเอาอีก
อ่ะ เออก็เอาสิพ่อ ไม่ต้องอายขวดทั้งสองสองคน ตั้งเจ็ดบาทแปดบาทเอาเงินทิ้งต่อหน้าต่อตา <laughs> ไปซื้อกินก็ไม่ประหยัดหรอกแต่ขวดก็เก็บนะคะ <laughs> พี่น้องมึงพี่น้องนะ ขวดก็เก็บนะคะ โอ้ย เสียอย่างหนึ่งพี่น้องงามงามเนี่ย ไปเจอสะพานนะคะ สวยนะคะวิวประเทศเนี้ย มือวันหลังมาเนอะเอากระดาษทิชชู่มาเป็นม้วนเลยทีเนาะ โอ้พี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปให้ถึงสะพานก่อน พี่น้องข้างๆนี่โอ้ยปวดแขนพี่วางข้างนี้แขนน้องยกไม่ค่อยได้
ที่ดีใจว่าของก็เยอะ
เดี๋ยว อันนี้รถพี่น้องรถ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  เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวหญิงน้อยก็ไปถ่ายรูปไปเซี่ยวสีสะพานก่อนพี่น้อง โอ้ยแขนหนูก็เป็นหนักหนัก เดิน ไป โอ้
เคยไปทำบุญไหม
ทำไมแขน อ่ะทำไมแขนหนูหนักๆเนี่ย โอ้
ฮะ
ฮะเดี๋ยว
เคยไปทำบุญที่วัดไหม
ไปไปสงกรานต์แต่อันนี้หนูก็โอนเงิน ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟช่วยไปสองร้อย ไปโอนไปโอนไปแต่คุณหญิง
ฮะ
โอนไปช่วยค่าน้ำค่าไฟสงกรานต์น่ะ หนูให้ป๋าโอนให้หนูสองร้อยคน
โอนเป็นชื่อใครอะ
โอนไปชื่อวัดไง แต่พอดีหนูเข้าไม่ได้หนูเข้าไปเพจวัดไม่ได้
ที่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวนั่นแหละหนูหนูหนูบอกให้ หนูก็เลยโอนเข้าไปเป็นชื่อเข้าไปหมายเลขบัญชีคุณหญิงแล้วเขาก็แพ็กทางวัดมาให้เราว่าเราทำบุญสองร้อยเขาก็โพสให้อยู่ เดี๋ยวให้พี่พรทำบุญไปด้วยมันก็จะได้บุญ เผื่อมัน มันปีละครั้งเราได้ทำบุญนี่
พี่อยากไปพี่ไม่ได้ไป
หน่อย
นะ
เออ เดี๋ยวพอดีไปถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปถ่ายเอาสะพานก่อนเขาจะวาง ทำไมพี่พรแขนหนูหนักข้างเนี้ย หนูก็เลยแก่งก่อน เหมือนยกแบบนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนหนักๆไอ้พร มันต้องได้มันเป็นก้อนๆอยู่เนาะ เดินแกงแข็งพี่น้องแกง แกงแกงคุณเจ๊แกง แกงแขน พี่น้องเวียกว่ามี เบิ้ง จะถึงสะพานแล้วนะคะ
พี่อยากจะไปนู่นนะ มีเธอซาลาเปาอะไรนะ
เออนั่นแหละหนูหนูเดี๋ยวหนูหนูจะหนูอยากให้พี่พรไป ไปดูว่าพี่พรจะได้หายเลย หนูหนูหนักสุดๆจนหนูหนูร้องไห้ทุกวันทุกวันช่วงที่หนูเป็นน่ะ มันมันหนักมันด้านไหนพรเป็นด้านด้านกระดานเลยอ่ะ แล้วแต่แต่เขาไม่เก็บไงเขาค่อยๆทำให้เราเขาทำแบบ แบบตามพิธีเขาใหม่ๆเหมือนเรา เหมือนเรายังโมโหเขาว่าไม่นวดให้กูเลยอ่ะ เออ นี่นะคะ ถึงสะพานแล้วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวไปถ่ายรูปสะพานก่อน น้ำนะคะ ดูน้ำนะคะ พี่น้องเมือง ไปไปจบที่สะพานก่อน งามบ่พี่น้องเพื่อนๆงามบ่คะ เน็ตปากเก้นนะคะพากันเดินมาเดินมาสิมันหากิโลพุ่นละพี่น้องเดินมาตะบัน เดินไปเดินมาเด็กขวดใบหนึ่งอยู่ ไร้สาระไปวันๆนะคะ สุขภาพหากันไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้องหาเองนะคะ เมื่อแล้วก็นั่งเล่นกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนพี่น้อง ขามันติดนึบมันหนักหลาย ก็เลยขยับเขยื้อนร่างกายหน่อยนะคะ ขยับเขยื้อนให้ร่างกายฮึบฮึบฮึบ ดูนะคะ โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ตรงนี้นะคะ สะพานพี่น้อง เหนื่อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ ไหวไหมเก๊ไหวไหมคะสู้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 เก๊สู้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  เดี๋ยว น้องเอาวิวตรงนี้ก่อนนะคะมายืนตรงนี้พรตรงนี้มันสวยมาก ถ่ายวิดีโอเรา สวยมากนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงนะคะไทยแลนด์คิดถึงทุกคนนะคะ งามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่คะ ข้ามสะพาน หาหากิโลก็เห็นจะได้นะคะ ดู ดูนะ มิตรหานอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้ผู้ชายเขาออกกำลังกาย หนุ่มๆเขาออกกำลังกายพี่น้อง โอเคนะคะบ๊ายบาย ตรงนี้นะคะ มีความสุขมาก หายใจไม่ออกแล้วพี่น้องอีกเมื่อย <laughs> บ๊ายบาย